ใครวันนี้วะ ฮะ ทำอะไรตรงนี้
ก็หอมกลัว
กินนมก่อนเลย วันนี้มาที่หน้ากุฏินะกุฏิใหม่ <laughs> ก็เดี๋ยวผ้านี้มาต้องทำราวข้างหลังเนาะ ยังไงลูก อร่อยไหม
มากัดข้าวหอมเลย เร็วเร็วเร็วกัดข้าวหอมเร็ว
เอาละเว้ย
กินถั่ว
ตอนนั้นเจ้าอาวาสแล้วเว้ย
โอ้ ไม่คิดว่ากูจะกลัวเลยเว้ย
นี่
เรื่องกันอยู่
ต้อยทายให้ไหมนี่ มันแข็งกินดอก
เอานั่ง นั่งเฉยๆ
นะมานั่งข้างๆกันเลยเนาะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะกลัวเลยเนาะ <laughs> ถ้าขยับถอยหน่อยเล่นมานั่งชิดเลยนะ ไม่ได้อะไว้ใจไม่ได้ โอ้โห
นี่ลูกพี่จ๋อ
นะเป็นยังไงบ้าง
FC เขาซื้อมาฝากเนี่ยเขาว่า FC ซื้อมาฝาก ไอ้กินใจหลายนะ หมดเลย
กินอันนั้นก่อน นะตอนนี้ก็มี ผลไม้ นะเดี๋ยวให้เขากินอันนั้นก่อน แต่เวลาจะมาเอาเนี่ยเขาจะมาแย่งทั้งถุงนะ ก็จะประมาณนี้ อึ๊บ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
อ่ะ ต้องยืนเอา นะ นะเอาหอมมาหอมแก้มจ๋อแล้ว นะก็ ตอนนี้นั่งกิน แซ่บเดินมาเอาผลไม้ อ้าว <laughs> นะ อันนี้ก็นั่งกิน เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ให้หรอก ยังไม่ให้อันนี้
อันมันกินนม
อ๋ออันนั้นก่อน กินได้หน่อยหนึ่งพอดีเห็นเมล็ด นี่ อร่อยเลย กินต่อ ไม่ต้องระแวงข้างหลังนะระแวงปุ๊บแล้วก็จะมาหยีนฟันข้างหน้าเนี่ย
ปั๊บ
เดี๋ยว ใจเย็นๆ <laughs> สบองกูหลุดทำไงเอาอ๋อหอไม่ถามเลยเนาะ แหมถ้าสบองหลุดทำยังไงเนี่ย อ้าว อีกแล้ว
เร็ว
โอ้โหแม่งดึงทั้งมือเลย ตักแม่ นี่เอาจริงๆเลย
รอเจ้าอาวาสซะแล้วมึง
โอ้โหเล่นเจ้าอาใช่ป่ะ ฮะ
เล่นคราวนี้ไม่ได้
โอ้ถือมา <laughs> กระโดดมาเอาเลยอ่ะ ดื้อจริงๆไงอร่อยไหม พ่อ เฮ้ย นั่งกินสบายๆ
กัดเจ้าอาวาสทีหนึ่งดังเลย
<laughs> จ๋อไม่กัดเจ้าว่านะจ๋อเนาะเราเพื่อนกัน <laughs> เอาไว้ใจไม่ได้เลย นั่งกินแซ่บ
ไม่ดูไอ้ของ